โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Car For Sale Simulator นะครับผม อืม เสียงกูท้อ <laughs> ไม่ท้อได้ไงครับ คือ อืม ประมูลรถแต่ละทีนะ หารถแร แต่ไม่เจอสักทีครับ คือมันไม่สปาวเลย อาร์ สามห้า ผมก็ได้ขับแป๊บเดียวแล้วก็แบบ หายจ้อยเลย เออ วันนี้เดี๋ยวเรามาทำอันนี้ดีกว่า เออ เดี๋ยวผมจะจับรถ เอ่อ จากประมูลนะครับ ไม่ว่ารถคันไหนนะ กูกดยู่กดยับเลยนะ กดไม่สนใจใครเลยนะครับ ก็คือเราจะจับรถทุกๆคันให้ได้มาเอาแบบให้เต็มร้านไปเลย แล้วก็ จะปล่อยขายในราคาที่ <laughs> แบบสามารถจับจองได้นะ สักแบบคันละเก้าเก้าอะไรเงี้ยนะ สาธุเก้าเก้าอ่ะ เออ ไม่ <laughs> ก็คือคันละเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม เราจะขายแบบราคาอย่างนั้นไปเลย แล้วก็อาจจะมีบางคันเนี่ยผมอาจจะตั้งแบบ เก้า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 ด้วยนะครับ เพื่อแบบคนกดผิดอะไรเงี้ยนะ เอ ไอ กดผิดแบบ ราคาก็เก้าอ่ะ เออ อาจจะได้ตังค์แบบฟรีๆเลย แต่ว่า เอ ไอ มันจะโง่เปล่าวะ แต่ถ้าเราตั้งแบบอย่างนั้นอ่ะ มันอาจจะงงก็ได้นะ เออ แล้ววันนี้นะครับ อ่า ตอนเที่ยงนะครับ ก็จะมีงานประมูลด้วย นี่ เผื่อฟลุก มันจะโผล่มานะ โอ้ แต่ไม่ได้หวังอะไรแล้ว มา รถคันแรก ซื้อบัตรหน่อยพี่ อืมฮึ รถไหลวะเนี่ย เอ้ย จะมีไหมนอ กดรัวๆฮะ กดยับครับ สูตรผมครับ สูตรเดิม นะ ผมรู้สึกว่ามันขึ้นกับมือผมมากเลยสูตรเนี้ย กดรัวๆ คลิกรัวๆไปเลย ไม่สนด้วยว่ามันจะราคาเท่าไหร่ โอ้โห เฮ้ย แต่คันนี้มันสู้เว้ย ไอ้เฮ้ สู้มือแล้วเราเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน จบไป อืม คันที่หนึ่ง คันที่สองครับ มา กดสองทีได้เลยครับผม โอ้ แล้วก็สภาพรถแบบ <laughs> ก็ ก็เป็นรถใหม่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่รถที่เราต้องการนะเพื่อนเพื่อนนะ เฮ้ย คันสุดท้ายเนี่ยลุ้น แต่ไม่ได้หวังอะไรละนะ แม่ง ยากเหลือเกิน ตั้งแบบเปอร์เซ็นต์แบบโหด hardcore ขนาดนั้นเลย ไม่แปลกเลยที่มันแบบว่าทำให้รถ bug นะครับ ไม่ให้รถ save ตอนที่ผมได้ไป เออ ดูดิ ไม่มีสักคันเลย แลมโบมาอีกแล้ว แต่ก็จับได้อยู่นะ แลมโบเนี่ย ปิดไปที่ สี่แสนสอง ครับ อือหือ คุ้มค่า แต่ถ้าคุณไปขายคันเก้าเก้าเนี่ย เจ๊งกระบงเอานะ <laughs> แต่ทำไงได้ฮะ ต้องแบบหาอะไรทำนิดนึงนะนะ มันเริ่มวนลูปแล้วครับเกมนี้เนาะ คือ เพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะซื้อมาเล่นนะครับ ก็คิดดูดีๆครับ คือเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอก แต่ ถ้าเราเล่นช่วงแรกๆอ่ะมันก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ คือเราต้องแบบดิ้นรนไง แต่พอช่วงท้ายๆอ่ะมันจะเป็นการวนลูปแล้ว หารถมาขายเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับนะ มันมันมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ย <coughs> เสียงไปแล้ว ถ้าในอนาคตเนี่ยมันอัพเข้ามาแบบเป็นเอ่อการแต่งเติมอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็เพิ่มระบบอะไรเข้ามาอีกนะมันก็คงจะน่าสนใจมากกว่านี้ฮะ แต่เกมนี้มันก็ประมาณนี้แหละ ไม่ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเล่นมาถึงช่วงนี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาจับรถนะครับ แล้วก็เข้าที่เข้าทางให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะข้ามวันรัวๆเลย เพื่อไปจับรถคันอื่นมาด้วยนะครับ ในงานประมูลนั่นเอง ตอนนี้เงินทุนเรามีอยู่สองล้านเจ็ดนะครับผม <laughs> เหี้ยจะเจ๊งก็เพราะว่าจับรถประมูลมาขายเลยว่านะเฮ้ยประมูลรถมาบินก็มาอีกแล้ว โอ้โห รู้ดีจริงๆนะแม่สี่หมื่นสี่อ่ะเอาไปเอาไปโธ่ หรือว่าเราจะลองบินดีวะ เดี๋ยวรอบหน้าผมขอลองดองบินดูนะว่ามันจะเป็นยังไงอะเนาะเออแบบกิจการจะโดนยึดหรือว่าถล่มทลายหรือว่ายังไงวะ เอออยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองลองแบบดองบินไว้ยาวๆเลยผมไม่จ่ายด้วย และนี่ก็เข้าสู่วันที่สองแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ผมต้องแบบนอนวนลูปเพื่อจะตื่นมาประมูลรถ <laughs> มาดิมาที่กูสู้ทุกคันนะตอนนี้บอกเลยกูไม่ยอมใครหรอกนะ นิ้วปีศาจของฉันได้เริ่มขึ้นแล้ว อื เออ แล้วดูสภาพรถแต่ละคันเนี่ยแบบรถบ้านทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห ซาบซึ้งใจจริงๆเลย กดรัวไว้ก่อนตอนนี้ไม่สนใครทั้งนั้นน่ะ ยังไงผมก็ต้องเอาทุกคันนะเพื่อนๆนะ รถใหม่กิบใหม่กิ้มไปเลย อืม ตั้งตัก เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยดีไหมอ่ะ โอ้โห เฮ้ย ไม่อยากแจกกันเนี่ยแบบเนี้ย ได้ยากเหลือเกินนะเพื่อนๆนะ <laughs> เออ รถอะไรนี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหรอ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่รถที่เราใฝ่ฝันไว้ โอ้ มันยากซะเหลือเกินจริงๆอ่ะนะ งมเข็มว่ายากกว่านี้ละ อันนี้ยากกว่าอีก ตามหารถแรที่ฉันต้องการ แต่เธอไม่แคร์ฉันเลย เอ้ย ออกมา เก้าหมื่น จัดไป โอ้โห ดูคันสุดท้ายดิ ไอ้รถนี่เนี่ย เพื่อนๆคงจำได้นะครับ ใน อี พี ที่ที่แล้วเมื่อวานนะนะ ที่ผมแต่งแบบโลตูดอะแล้วแบบตูดกระดกตุ๊ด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 ขับไม่ไปเลยนะครับ <laughs> อย่าไปหาทำนะอย่างนั้นน่ะ โอ้โห มาแสนเก้าจบไม่ถึงสามแสนแล้วผมบอกเลยคันเนี้ย นะ นิ้วปีศาจของผมได้ทำงานละ อืมไอ้นะสองแสนนิดๆเอง โอ้โห ยังไงก็คุ้มเนี่ย ถ้าเอาไปขายแบบราคาเก้าเก้าอะนะครับ แต่ถ้าเกิดขายแค่เก้าเก้านะร้อยหนึ่งก็ ไม่ได้อะไรเลย เอ้ย ส่งร้านไป อืม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เป็นระบบรถบังคับนะครับ คือผมตั้งแบบอัตโนมัติไง แบบบางครั้งบางทีเนี่ยผมอยากไปเซเว่นแต่แบบขี้เกียจขับรถอะไรเงี้ย ผมก็จะตั้งให้คันนี้มันขับไปเซเว่นเองแล้วก็ไปซื้อของเองนะครับ แบบเข้าขับเข้าประตูไปเลยอะไรเงี้ยนะ อ่ะไม่เชื่อก็ลองดูเนี่ยเห็นไหม อืมมันเข้าที่เองเห็นไหมมันจอดเข้าที่ประจำที่ของมันเองได้เลยนะครับโดยที่แบบเราไม่ต้องไปบังคับมันนะเอ้ยตอนนี้เหมือนเริ่มจะหน่วงๆด้วย อ่าพอพอพอหยุดการบังคับได้แล้ว แหม โอ้โหระบบดีจัดอะคันนี้ผมบอกเลยไม่ใช่แพงอย่างเดียวนะครับ อืม ตอนนี้ไก่ก็ขันนะข้างบ้าน <laughs> ก็จับรถเอ่อยังไม่พอนะครับยังมีเงินอยู่อีกสองล้านเดี๋ยวเราจะไปประมูลต่อเรื่อยๆเลยนะไม่จบแค่นี้หรอก อืมอ่ะมึงขันไปเต็มที่เลยถ้างั้นนะมึงอยากออกในคลิปด้วยก็เอาเลยเฮ้ยรถไล่นี่รถไล่เดี๋ยวเดี๋ยวรถไล่เฮ้ยกูยืดจืดติ๊กติ๊กกิ๊กติ๊กกิ๊กก่อน <laughs> เฮ้ยรถไล่นี่ โอ้ไม่ใช่นะครับผม อันนี้มันโตโยต้าฮะปอร์เช่เหรอ โอ้โหเมื่อกี้ตื่นเต้นเลย <laughs> มันไม่ใช่ครับเพื่อนๆผมเห็นข้างหน้าแล้วผมวิ่งเข้ามาแบบแทบไม่ทันเมื่อกี้นะแล้วก็ไม่ได้ซื้อบัตรด้วยอืม ด้วยความตื่นเต้นนะนะไอเราก็คิดว่าจะเจอแบบ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อะไรเงี้ยแล้วก็ อาร์ สามสิบห้า แต่แบบ มันก็แค่ฝันไป ตอนนี้เงินผมก็เหลืออยู่แค่ล้านสองนะครับผม อืมขยันขันกันเนาะกู cast เกมทุกทีเลย ตอนกูไม่ cast เกมเนี่ยมึงไม่มึงไม่ร้องไม่อะไรกันหรอก เฮ้ย นะทำตัวให้ชินนะเพื่อนๆนะเพราะว่าบ้านผมเลี้ยงไก่ด้วย ล้านสองนะครับเงินที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับเงินที่เราจะเอามาจับรถประมูลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับคลิปนี้นะเอ่อตอนนี้นะครับเรามีทุนอยู่สามล้านใช่ไหมตอนแรกเลยสามล้านนิดๆแล้วก็ทีเนี้ยเราจะเอาสามล้านเนี่ยมาลงทุนกับรถประมูลทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ ดูซิว่า จะจนหรือจะเจ๊งนะครับผมอืม แล้วก็ตามหารถแร่ๆไปในตัวครับเสียงไปครับ <coughs> แต่ตอนเนี้ยทุกๆวันนะครับที่ผมพยายามหารถแล้วก็ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะวันนี้มันก็วันที่เท่าไหร่ร้อยยี่สิบสองละ เราเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่ร้อยเท่าไหร่ <laughs> ไม่เจอสักคันนะ แหมโรงบาร์ไม่เจอจริง ถูกไก่ต้มมังว่าบ้าๆปะเนี่ย <laughs> แล้ว แล้ว อันนี้คือเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหแต่ละอย่างเนาะมึงขับยังไงโลก รถรถโลกอนาคตเหรอวะโอ้โห คือขับได้นะครับเพื่อนๆแต่ล้อไม่หมุนเย็ดเค ฉีดน็อตได้ด้วยดูดิโอ้โหโคตรเอาลองบินดูดิได้วะตุ่มต่อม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 โอ้โหสุดๆครับ โอ้กูละชื่นใจกับเกมจริงๆเลยอ่ะเออ โอ้โหดูล้อดิล้อไม่ต้องหมุนแต่ฉันขับได้อะนะ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมันหน่วงนะครับด้วยที่แบบว่าทรัพยากรรถเราเยอะเกินไปนะฮะที่หน้าร้านเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูนะครับตอนที่ผมจับรถครบหมดแล้วนะ <laughs> โอ้โหดูดิ หนาแน่นนะครับหนาแน่นบอกเลยเอ้ยอืมมาถึงวันนี้แล้วเพื่อนๆมาถึงวันที่เงินเรามีอยู่ก้อนสุดท้ายนะครับสามเอ้ยเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันนะโอ้โหแล้วเพื่อนๆคิดดูนะครับว่ามันแลไม่แลนะครับตั้งแต่ผมแคสคลิปนี้มานะครับใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงแล้วแหละที่ว่านั่งเล่นแล้วก็นั่ง วนลูปเพื่อที่จะหาแบบว่าวันที่แบบว่ามันมีประมูลรถอะนะครับแล้วก็จับรถประมูลมาทั้งหมดทุกครั้งเลย แต่เราไม่เคยเจอนะครับพวกซุปเปอร์คาร์ที่มันอัพเข้ามาใหม่เนี่ย เห็นแค่ครั้งเดียวครั้งนั้นแหละที่ผมได้ขับ แล้วมันก็ไม่มีอีกเลยครับผมแล้วตอนนี้เงินกูมีอยู่แค่เจ็ดแสนกว่านะ และเนี่ยเป็นรอบสุดท้ายของวันนี้และของครั้งนี้และในการประมูล ลุ้นกันแล้วกันนะครับผมคือก็ไม่ได้หวังแล้วตอนนี้มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าเออจับรถประมูลไปขายในราคาเก้าเก้าเก้านะครับ แล้วก็จะไม่มีการต่ออะไรเยอะด้วยนะก็คือแบบตั้งราคาเนี่ยลูกค้าให้ราคาที่แบบว่ามันพอไปกันได้ก็กดขายให้ เชี่ยรถรถอะไรวะรถอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ขอไปนะเพื่อน <laughs> พอดีว่าผมนั่งกินข้าวอยู่เมื่อกี้ ระหว่างรอรถเนี่ยนะโอ้โหโคตรนานอะไรนะเฟอร์รารี่เหรอ เอฟ สี่สามศูนย์ โอ้โหอุตส่าห์ดีใจอะไรวะ แม่งมาเฟอร์รารี่เฉยเลย โอ้ สามแสน ดีนะกูไม่กลางข้าวตาเหลือกตายอะเมื่อกี้ ข้าวยังคาปากอยู่เลยเพื่อนๆนะสิ่งนี้ ไม่ควรทำครับมันมันดูไม่ดีแต่ แต่ผมต้องทำมันเนาะคือผมก็นั่งรอมันมานานแล้วอืม เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บแล้วกันนะ ขอหวดข้าวให้หมดก่อนเดี๋ยวนิดนึง โอ้โหโอ้โหชนไปเลยรถกูเยอะไม่สนด้วยคันไหนอ่ะ <laughs> คู่ละเชื่อคันนี้เลยรถเยอะจนมันบั๊กเลยหรือไงวะเนี่ยหรือว่ามันเพิ่งบั๊กวะฮะ เดฟเขาไปแก้อะไรมาอีกหรือเปล่าวะปกติคันนี้มันไม่บั๊กนะเว้ยมันขับได้ปกติเลยเพื่อนๆก็น่าจะจำได้นะแล้วดูล้อมันดิโอ้โห ชื่นใจจริงๆเลยนี่ โอ้โห เห็นเห็นรถแล้วเหนื่อยแทนนะมันโอ้ยกูลอยได้โอ้โหสบายใจเลยมึง แล้ววันนี้ก็คงเป็นฤกษ์งามยามดีนะเพื่อนๆนะที่เราจะได้มาเปิดร้านรถนะครับผมในราคา เก้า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  นะครับผมสำหรับเลขนี้นะเป็นเลขมงคลนะครับทุกๆคนที่มาในงานนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับและขอเรียนเชิญเข้ามารับชมได้นะครับไม่ซื้อก็ไม่ว่านะครับผมแต่ผมบอกเลยนะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถที่เกรด เอ เลยนะครับผม รถที่เรามีอยู่เนี่ยเรามา เอามาจากงานประมูลนะครับ เป็นรถดีนะครับรถรถมือสองสภาพมือหนึ่งครับผมก็ดูเอาฮะจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับตอนนี้เลขเข้ามาครับเลขเข้ามา <laughs> คือรถที่ผมขายนะครับก็จะเป็นราคาเดียวกันหมดเลยเก้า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 นะครับก็คืออ่าพูดง่ายๆก็คือล้านหนึ่งอ่ะ โดยที่เราจะขายให้กับชาวเมืองนะครับในวันนี้นะฮะ ถือว่าเราขายให้ราคาแบบเป็นกันเองเลย <laughs> กันเองบ้าเลยคันเป็นล้านอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับที่แบบเสนอราคามานะครับ เราจะไม่ต่อนะครับถ้าเกิดว่าราคานั้นน่ะเราไม่โดนกดนะถ้าเราไม่เสียเปรียบเราจะไม่ต่อราคานะครับ ก็คือเราจะกดขายทันทีเลย ใครที่ให้ราคาดีก็จะได้ไปแต่ถ้าใครที่ให้ราคาแบบต่ำมาจากเรทอ่ะผมก็จะไปขายเออมาโอ้โห ครั้งแรกในเกมนี้ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆได้รู้กันไปนะครับ เงินสามล้านผมผมหวังว่าจะได้ซูเปอร์คาร์นะพวก อาร์ สามสิบห้า หรือไม่ก็ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แต่ไม่หายากเกินเว้ย คือเขาทำอารมณ์ประมาณว่ายังไงอะ เหมือนรถคันนี้มันเป็นรถ rare ที่แบบว่าเอามาขายกันได้ trade กันได้ในชีวิตจริงกันเลยนะ <laughs> เปอร์เซ็นต์กันออกแบบโคตรยากยากชิบหายเลยโอ้โหเหลือชื่นใจ car bomb เราดูดิ แออัดนะผมบอกเลยว่าแออัด แล้วก็ขยะเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผมไม่ได้เก็บสักวันนะกองมาเดินจะทึกเลยก็ปล่อยมันไปเรามาขายรถกันเลยดีกว่า เจ๊คนนี้เลยให้เท่าไหร่วะ โอ้โหดูราคาดิ <laughs> เจ็ดพันอืมได้อยู่นะเราได้มาห้าพันเอาไปเลย นี่ผมใจดีวันนี้มา อันนี้เอ่อทุนสามแสนแปดพันนะครับผม เจ๊เขาเสนอมาสี่แสนสามขายเลยครับ มาดูกันฮะว่าเราจะเจ๊งหรือว่าจะได้กำไรหมื่นครับผมคันนี้ตั้งไว้เก้าหมื่น เก้าหมื่นเท่านั้นเจ๊ให้เท่าไหร่แสนกว่าจัดไปอืมไม่ต้องคุยอะไรเยอะมา วันนี้เราจะจะรวยหรือเปล่า <laughs> ทุนสามล้านนะครับทุนที่ผมมีอยู่คือสามล้านดูดิว่าเราจะโกบกำไรได้แค่ไหน ถ้าเราขายรถแบบนี้แบบไม่ต่ออะไรเลยนะเอาไปสองแสน สามหมื่นห้าครับคันนี้เอ้สี่หมื่นสองจัดไปโอ้โห แล้วก็บอกไว้เลยว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ โคตร โคตรจะย่ำแย่ในจิตใจ <laughs> แบบใช้เวลาเหนื่อยก็เหนื่อย แล้วแบบต้องมานั่งรออีกแบบเวลาไหนที่แบบมีรถประมูล วันไหนมีรถประมูลต้องหลับข้ามวัน โอ้โห นี่ผมขายถูกแล้วนะ ขายแบบราคาเนี้ย เก้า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  ชีวิตรุ่งเรืองเลยนะเจ๊ ถ้าเจ๊ได้ไปแล้วแบบดูเจ๊ให้ดิ ผมตั้ง สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ๊มากดผมอีกเหรอ งั้นเจ๊กลับบ้านไปเลย เออฉันก็อยากได้ค่ะราคาเนี้ย ฉันแบบไม่ใช่แบบสายโม อืม ก็ไปกลับบ้านไปเชิญครับผม รับแต่สายโมอะตอนนี้นะ ต่อราคาสักหน่อยแล้วกันสำหรับเฮีย คือกับคนอื่นเนี่ย ผมก็แบบไม่ค่อยได้แบบอะไรมากมายปล่อยปละละเลย แต่เฮียนี่มีตังไง นะ ผมขอต่อแล้วกันนะเฮียนะ อ๋อ กับอ้วนนี่ลื้อต่อยออีกแล้วเหรอ อืม ก็ต้องต่อดิเฮีย เฮียมีเงินขนาดนั้นอยู่แต่วงไพ่ <laughs> ตังก็ต้องแน่นอยู่แล้วดิ โอ้โห แค่นี้ไม่สู้อ่ะ ฮะ อ่ะเจ็ดแสนไปเฮีย เจ็ดแสนชิวๆเลย อืม จบ จับรถก็ว่าเหนื่อยแล้ว ขายรถก็ว่ายิ่งกว่า <laughs> ตอนนี้นะครับยอดเงินของเราเนี่ย อ่า ทุนของเราเนี่ยได้กลับคืนมาแล้วแหละ สามล้านนะครับ ตั้งไว้แล้ว สามล้าน กำไรเราก็คงไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกนะ เพราะว่าเราขายอย่างเดียวเลย เออ ดูดิ เออ ไม่หมดสักที แจกเลยดีไหมเนี่ยปะโท เออ คันนี้ต่อหน่อยแล้วกันนะพี่ชายนะ ผมขายมาแบบว่าได้กำไรนิดหน่อยมาเยอะหลายคันละ พี่เสนอมาหกแสนเหรอ งั้นผมขอสักเจ็ดแสนแล้วกันพี่ เหล็กทวนทวนห้วนห้วนๆไปเลย ได้ไหมอืมสวยขอบคุณมากพี่ชาย โอ้แล้วก็เหลือรถอีกสองคันนะครับ ไม่มีใครสนใจเลยเหรอเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮียเข้ามาแล้วอ่ะ เดินแบบมาดแมนมาดนิ่งมาเลย แล้วก็เจ๊คนนี้นะครับผม อือหือดูซิว่า แกจะให้เราราคาเท่าไหร่ เดี๋ยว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 เฮีย <laughs> เฮียจะเข้าออฟฟิศทำไมอ่ะ โอ้โห พอดีอ้วเดินเลยอ่ะเมื่อกี้นะ คันนี้ให้เท่าไหร่นะ อืม คันนี้เหรอ อืม ระดับเฮียแล้วเนี่ย มันต้องสักสามแสนนะเฮียนะ แม่สามแสนเฮียไม่สู้อ่ะสองแสนเจ็ดไป อ่ะสองแสนเจ็ดน่าจะออกสบายสบายสำหรับเฮียแล้ว เงินแน่นขนาด อะไรเนี่ยเฮีย ระดับเฮียเลยนะเว้ย สองแสนห้าอ่ะ ปิดร้านให้ผมหน่อย เออ ช่วยๆกันหน่อยเดี๋ยวไปโทษอืม แล้วคันสุดท้ายรถบ้าน เออ เหมือน Fortuner นะคันนี้นะ คล้ายๆ ทรงได้เลย ไม่มีใครเอาเลยเหรอ <laughs> แล้วขยะกูแบบว่ากองแบบระเนระนาดเลยขี้เกียจเก็บมากเลยครับ มันเยอะเกินนะเพื่อนๆนะ ผมจะไม่เก็บนะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา save แล้วก็เข้าใหม่เนี่ย ขยะมันก็จะรีหายไปเองนะ อืม เจ๊สนใจเหรอ สนใจรถหรือสนใจผมมาบอกตรงๆก็ได้นะ อืม น่ารักนุ้ย อืม เจ๊ <laughs> อย่า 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 ไม่แต่จะคิด อืม สี่หมื่นสามอ่ะ ไม่ต้องต่อแล้วกัน เอาไปเลยเจ๊ อืม แล้วก็วันทั้งวันนะครับ เราก็หมดไปกับการขายรถนะครับ โคตรใช้เวลาเลยบอกตรง <laughs> คาร์บอมเราก็ตอนนี้ก็โล่งโจ้งนะเพื่อนๆนะ ถามว่าเราขายแบบเนี้ย เราเจ๊งไหม เราไม่เจ๊งครับ เราเอ่อได้กำไรด้วยนะครับ ได้กำไรมาประมาณสัก ล้าน ล้านสามนะ ล้านสามได้อยู่เพราะว่าทุนเราเนี่ยแบบมันน่าจะอยู่ประมาณสามล้าน สามล้านหนึ่งนิดๆนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ได้มาหลักล้านอยู่ เฮ้ย และสิ่งที่ได้เพิ่มมาก็คือความเหนื่อย <laughs> อ่ะ แล้วก็ skill นะครับ ก็ได้มาสอง skill เพราะว่าผมไม่ไม่ค่อยได้ฉีดอะไรเยอะแยะมากมายนะ คือมันมันใช้เวลาในการจับรถไปซะมากกว่านะครับ ได้มาสอง skill เออเราจะอัพเป็น เออซ่อมรถแล้วกันเนาะ เพราะว่าซ่อมรถเนี่ยได้ใช้บ่อยนะครับ อืม หนึ่ง skill นะ แล้วก็คอนเทนต์มันเริ่มตันๆแล้วนะครับ คือมันมันไม่ค่อยมีอะไรแบบน่าเร้าใจแล้วนะสำหรับเกมนี้เนาะ เพราะว่าเราเล่นมาถึงขนาดนี้แล้ว มันก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ มันจะเป็นการวน loop ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ย ก็น่าจะเดินคอนเทนต์ได้อยู่นะครับ และตอนนี้คือผมไม่รู้จะ เล่นอะไรต่อแล้วไง <laughs> ถ้าเกิดว่ามีเกมมีอะไรเสนอมา หรือว่าเนี่ยเงิน สี่ล้านสี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย อยากให้ทำอะไรก็ลองเสนอมาแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เนี่ยไปแล้ว ใช้เวลาเนิ่นนาน เฮ้ย แต่ว่า เรายังไม่ได้ซุปเปอร์คาร์เลยเนาะ อืม หายากหายาก อืม